ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Heroes of Newerth หรือว่าเกมฮอนกันอย่างเช่นเคยอะซึ่งเขาบอกว่าเสียงผมคุ้นๆนะเขาถามว่าเคย cast เกมไม่นะ งงคืออะไรหรอก็เนียนๆไปโอเค วันนี้ก็มาเล่นเป็นฮีโร่กรีเน็กฮะซึ่งเคยมีคนขอมานานแล้วนะก็ เพิ่งได้มาเล่นกันวันนี้มาในร่างอวตาร cyber steel grinex กันเอง ซึ่งน่าจะถอดแบบมาจากด็อกเตอร์ออคโตพุสจากเรื่องสไปเดอร์แมนภาคสองอะซึ่งลองไป search หากันดูได้นะว่าเป็นยังไงอะสำหรับอวตารตัวนี้ซึ่งเท่มากเลยผมชอบมากนะ ก็เป็นอีกหนึ่งฮีโร่ที่สามารถแบบ เข้าทำได้รวดเร็วแล้วก็ออกได้อย่างรวดเร็วเหมือนกันนะกรีเน็กตัวนี้นี่ก็ลองมาดูเพราะว่าจะเป็นยังไงอะสำหรับ skill ที่ผมจะเป็น skill สองไว้ก่อนนะเอาไว้แบบวิ่งแต่ว่าดูก่อนดูก่อน ส่วน skill อื่นนี่ผมว่าผมเอาเป็น skill สามนำน่าจะ work เพราะมันเพิ่ม damage ให้หลังจากใช้ skill วะแต่จริงๆอัพเป็น skill หนึ่งนำก็ work เหมือนกันนะเพราะมันสร้าง damage ได้เยอะฮะไม่ต้องมากด skill ทีละ skill อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอาจริงๆผมว่า skill สามทับ skill สามนำจะได้ damage ที่มากกว่านะแต่ก็แล้วแต่สายอะแล้วแต่สาย โอเค แต่ถ้าจริงๆถ้าสมมติว่า skill หนึ่งมันเพิ่มระยะการใช้ skill แล้วก็ลด cooldown ลงนี่น่าจะ work กว่านะแต่ไม่เป็นไรแค่นี้ก็โหดแล้วล่ะโอเคนี่ฮะ skill นี่เดี๋ยวค่อยอัพแล้วกันดูสถานการณ์ไปก่อนนะถ้าเกิดว่าเขามา gank เราจะได้อัพ skill wind walk หนีได้นะ นี่ก็ใจเย็นนะดึง creep มาเฮ้ยเราปอ วางปลาขวานพลาดไม่ใช่วางปลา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 โอเค ถ้าตื่นเต้นทำไมไม่รู้วะ แล้วมีการบวชขอรีเกิดขึ้นนะจากเฮลบอลนะ โอเคผมอัพเลยแล้วกันนะเป็น skill สองแล้วกัน wind walk ก็จะได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรวะชาร์จมาทุกกี่วิก็ว่ากันไปอะตามเลเวลนะแล้วก็เป็น skill หนึ่งเลยเดี๋ยวเราจะโยนเข้าป้อมนะเขาแหลมมาอีกนิดนึงนะ ถ้าเขาแหลมมาอีกนิดนึงจะโยนเข้าป้อมมาเนี่ย ก็ต้องใช้สมองเล่นนิดนึงเพราะว่ามันต้องแบบเล็งมุมตกกระทบนะ นี่ฮะอย่างเงี้ยฮะนี่ฮะอย่างเงี้ยแล้วมันไม่ตีไง แล้วอ๋อป้อมยิงแล้วโอเคอ้าวเราไม่ได้ creep อีกตัวด้วยเคลียร์เป็น skill สามนำเลยจังหวะนี้อ้าว อะไรเนี่ยเราล้าน creep ไม่ได้สักตัวถือว่าเหม็นมากเลยอะแล้วเล่นไปนอมีโล่นะผมจะไปตีกับเขาก็ไม่ได้เสียเปรียบอีกเพราะผมตีเขาเบาแน่นอน ก็ใจเย็นนะค่อยๆ last shot creep ไปเรื่อยๆก่อน สำหรับ item ชิ้นแรกนี่ก็เป็นขวดแน่นอนนะ ขาประจำของเราในการยืนเลนกลางนั่นเอง โอเคใจเย็น น่าจะโดนตีฟรีโอ้ไม่โดนนะ เขาไปเล่น creep แทนปึ๊บ ปึ๊บนี่เล็งให้ดีๆเหมือนจะขวานจะมาหรือเปล่าไม่มีขวานมาแล้วเราขวานไปแต่ไม่ได้ <laughs> ก็ต้องวัดกันนะแล้วแบบเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะการลัด creep นะสำหรับการลัด creep ไม่ได้ระดับแล้วก็ออกเป็นขวดมาเลยออกให้ไวออกให้ไว จริงๆมันได้นะแต่ว่าฆ่าไม่ได้หรอกนะ จะเสีย mana เปล่าๆเปรี้ยๆด้วยนะ นี่ delete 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 ลบอะไรมันพูด ฮะ sector one จะไปไหนเนี่ย <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเขตที่หนึ่งอะ sector one หรืออะไรสักอย่าง ก็ได้เป็นขวดมาแล้วเป็น rune บนเป็น double damage double damage ไปบนแล้วนะกลับให้ไวเลยเพื่อน เดี๋ยวก็ต้องเดินกลับมาเวลาถ้าเพื่อนเราแบบไม่อยู่นะ ถ้าเพื่อนเราหายจาก map เดี๋ยวก็เดินกลับมาอยู่ดีอ่ะแล้วก็เดินผ่านหวานเหมือนเดิมวะเจ้าเก่า <laughs> เราก็ได้เวลฟรีนะรีบ deny creep เลยเดี๋ยวมันมาแล้วมันได้เวลอะไรอย่างนี้ก็เหมือนจะรออยู่รับมาแล้วกลับมาแล้ว โอเค มาพร้อมกับ double damage เขาจะกล้าบวกหรือเปล่านะ แต่ว่าเขาบวกได้แหละแต่ผมไม่ออกนะมาดิอยากเข้าก็ skill หนึ่งเข้ามาถ้าอยากจะบวกแล้วก่อนนะแต่เราไม่ออกหรอกนี่ฮะใจเย็นๆนะยืนยืนกันท่า อ้าวเอาเข้าจริงๆด้วยเอายังไงอะเอายังไงเอ้ยโดนถ้าโดนถ้าโดน โอเคฮะเราฆ่าเลยเราฆ่าเลยอีกทีนึง ไล่ตามไปก่อนแล้วก็ตีสู้ตีสู้อีกทีนึงอีกทีเดียวกดกดขวดอีกทีเดียวเอง เปิดตัดต้นไม้แล้วยังไงดีเธอตามไปได้อะ skill หนึ่งเราอยู่ skill หนึ่งเรามีเราได้ฮาวมาจากไหนวะเนี่ยใจเย็นๆแล้วก็ skill หนึ่งไปอีกทีนึงก็ตีไปเป็นบัตรลัดแรกแล้วยังไงในฮาวจะบวกต่อประหลาดใจประหลาดใจพอไหมฮะ ใจพอว่าไม่ใจดีกว่า โอเคอะกาซ่าเข้ามาในป้อมไม่ต้องรับผลที่ต้องตอบแทนไปแล้วกันนะมี double เนี่ย โอเค ก็ลาคีไปเรื่อยๆฮะตอนนี้ จะรอออกรองเท้าแล้วรอลกมาแล้วก็ออกรองเท้าทีเดียวเลย แล้วโหข้างบนตายปุ๊บว้าไปคิวบนต่อเลยอย่างรวดเร็วเลยอะสำหรับเลเวนอร์นะแบบไม่ให้เลนบนเราตั้งตัวเลยทีเดียววะ แล้วผมก็ไม่ผิดอะเพราะว่าเขาตายอะเราไม่เราไม่รู้ด้วยว่าเขาจะไปเลนไหนอะต้องแบบระวังกันเอาเองฮะหลังจากนี้แล้วเป็น rune ไหนว่า rune เป็น rune ล่างซึ่งไนท์ฮาวเก็บไปหรือยังไนท์ฮาวอยู่ตรงนี้ยังไม่เก็บ rune นะ โอเคผมจะไม่รีบสั่งนกแล้วกันนะเพราะว่าเรารอเป็น item เลยดีกว่าแล้วเลนบนก็ได้ kill ไปฮะจากฟาโรน่าจะยิงขี้มูกไปแล้วนะถ้าให้เดาแล้วเป็น rune invis ซึ่งเอามาทำไมก็ไม่รู้ มันมี invis อยู่แล้วนี่นะ ไม่เป็นไรแต่ invis ไปแล้วแหละจะฆ่าเอาละโอ้โหไนท์ฮาวแต่ไม่มีบูนะน่าเสียดายตรงนี้แหละ โอ้แล้วตามกันเลดไปอย่างนี้แต่ไนท์ฮาวจะมาซื้อหืม มาซื้อไหมมาซื้อไหมมาซื้อไหมอนกโอ้โหกลับบ้านไป มาซื้อยาสิเราวิ่งกลับบ้านไปเลยอะ ไม่ยอมมาซื้อยานะ
One of your structures is under attack.
มาซื้อยา นี่รู้เลย <laughs> ก็ไม่เป็นไรอะเราเป็นบัตร hunter แล้วมาเลนกลางนะตอนนี้เหมือนจะมีการสลับโยกเลนสักเล็กน้อยอะ <coughs> โอเคเดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะทำอะไรได้ไหมนะผมจะเป็นรองเท้าโกดมาเชอร์นะจะได้วิ่งไวๆแล้วก็ตีแรงๆ ก็ต้องออกแล้วฮะถ้าไม่ออกมันก็ไม่รู้จะอยู่ไปทำไมอ่ะ นะ เดี๋ยวเรารองเท้าก่อนจะได้เล่นได้คล่องมากขึ้นเราไม่มีรองเท้านี่มันเล่นยากอะเอาจริงๆนะ ต้องรองเท้ามาก่อนสิ นี่ฮะลัดคลิปไม่ได้นี่ฮะลัดคลิปไม่ได้ตัวนี้ต้องได้แล้วนะ ตัวนี้ต้องได้แหละโอเคแล้วผมจะเป็น skill หนึ่งแล้วกันนะเพื่อเพิ่ม damage ที่สูงที่สุดนะ นี่ฮะโอเค ถ้าถ้าเขาหกนี่ตายแล้วเนี่ย มีสิทธิ์ตายสูงนะเนี่ยโดนดันในป้อมเนี่ย ไปแล้วฮะโดนแล้วแน่นอน โดนหรือเปล่ายังไม่โดนนะยังไม่โดน แล้วเกิดอาการแหลกเกิดขึ้นแล้วยังไงดีอือหือไปแล้วฮะโดนแล้วแน่นอนมีคนตายหนึ่งคนแล้วตอนนี้ ยืนไว้ก่อนได้ไหมเหมือนจะโดน ulti อยู่แต่ว่าเอาต้องเล็งให้ดีๆฮะนี่ฮะไม่โดนนะเป็นอะไรที่ fail มากโหแล้วยังไงวิ่งไปก่อนวิ่งไปตีหนึ่งทีก่อนแล้วค่อย ulti เราให้ ulti มาจะคุ้มกว่าเราจะได้โบนัส damage แล้วข้างหลังวิสเลตามมาช่วยแล้วจะบวกต่อได้หรือเปล่าจะบวกต่อได้ไหมแต่วิสเลมาแล้วอือหือ หือกดขวดไปเลยจังหวะนี้แล้วพยายามหาเหลี่ยมให้ดีๆหาเหลี่ยมให้ดีๆอย่างเงี้ย แต่ว่าวิสเลมาโอ้โหแล้วเขาไปเอาวิสเลข้างหลังก่อนแล้วผมไม่ยืนใกล้ๆดีกว่านะเพราะว่าจะโดน skill ไปด้วยใจเย็นๆนะตอนนี้ไม่ stun ละเพื่อน stun ไปหรือยังยังไม่ได้ stun ใช่ไหมอืมแต่ยังไง ยังไงดียังไงดียังไงดีอีกทีเดียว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 โอเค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 ได้อยู่กดขวดไปวิ่งไปเร็วเร็วอีกทีเดียวโอเค double tap ไปฮะจังหวะนี้นะ ก็ถอยออกให้ไวๆเลย จากการฆ่าได้ในจังหวะนี้แล้วก็ได้เงินมาพันเจ็ดเลยนะถือว่าร่ำรวยในระดับหนึ่งเลยทีเดียวอะ สำหรับ item ที่ผมว่าผมว่าจะออกเป็น Energizer นะเพื่อเพิ่มความเร็วในการเดินเคลื่อนที่นั่นแหละ <laughs> อันเดียวกัน โอเคแล้วเหมือนจะเป็น rune บนเหรอแต่ไม่น่าจะใช่นะ อ่า rune บนแต่เป็น rune กระจอกอะ <laughs> rune บน rune กระจอก rune ปลอบใจนั่นแหละ Refreshment rune
เออลงมามาสามแล้วล่างสามนะ
ให้พอให้แก้กระหายพอ rune นี้
สี่
ก็ฆ่าคนเดียวยากเพราะว่า damage มันก็เยอะนะแต่ว่ามันก็น้อยแหละ แล้วยังไงอะข้างล่างไปกันแล้วไปกันเยอะด้วยแล้วจะโดนคาป้อมหรือเปล่าอย่างนี้เหมือนจะไปคาป้อมแน่นอนแล้วเราต้องรีบไปช่วยแล้วโอ้โหแล้ววิ่งอยู่วิ่งอยู่ยังไงมี ulti หรือเปล่าแต่เลเวนอร์ skill มาโดนกันเลดทำอะไรได้ไหมตีตีมันสักทีดิตีมันต่อเลือดมาหน่อย โอ้โหแล้ว skill ไม่ทันแล้ววะ จะฆ่าได้ไหมเนี่ยจังหวะนี้แต่ warp มาเยอะเลย warp มาเยอะเลยทีเดียวเอา skill ไปโดนตัวผมไม่โดนนะเป็นอะไรที่พลาดมากแต่ว่าจะฆ่าได้สักตัวหนึ่งแหละแต่ว่าโดนแล้วไงโดนแล้วไงโดนแล้วไงยิงไปแล้วหนึ่งตัวเอาแล้วเลเวนอร์กลับมาทำไมกลับมาทำไมฮะกลับมาทำไมซ่าหรอซ่าหรอแล้วไปยังไงมีอะไรต่อไหม อืมไม่น่าจะมีอะไรต่อแล้วเป็นการผิดพลาดของผมเองอะที่เล็งตัวผิดนะเมื่อกี้ต้องไปเล็งตัวอื่นที่ไม่ใช่เลเวนอร์ต้องไปเล็งทอทูเลอร์ให้กระเด็นไปโดนเลเวนอร์ถึงจะได้ฆ่าทั้งคู่แต่ว่า มันก็ได้แหละแต่ว่าเราพลาดไปตัวหนึ่งอะเสียดายเสียดายมาก ก็ไปดู rune ดีกว่าว่าเป็น rune อะไร ไม่รู้ว่ามีคนเก็บ rune ไปหรือยังอะ โอ้แล้วเป็น rune บนด้วยนะรอบนี้ ก็ไปดู rune บนที่ฟ้า มีขวดไหมไม่มีขวดใช่ไหม ไม่มีขวดใช่ไหมโอ้โหไม่มี boots เลยฮะกันเลดของเรา ก็ item ชิ้นแรกนะเพราะผมออกเป็นพวก อืมดาบสามสีน่าจะ work เหมือนกันนะตัวนี้ แต่ออกเป็นอย่างอื่นก็ได้นะพวกเจาะเกาะอันนี้ก็ work เหมือนกัน แล้วพวกดาบ perk ดาบ perk ก็ได้ไม่เลว น่าแล้วหืม ยัง deny ไม่ได้ใช่ไหมเรามี wind walk ด้วยซึ่ง ก็ wind walk อยู่แล้วล่ะอันนี้เหลี่ยมน่าจะง่ายอะน่าจะหาเหลี่ยมได้ง่ายหน่อยนึง แต่ว่าโหยิงไกลไปหรือเปล่านั่นน่ะ เอาสิเอาสิเอาสิกระเด็นมาโดนเพื่อนฉันสิออกก่อนไม่ทันแล้วแต่ว่าตายอยู่แล้วล่ะไงก็ไม่รอดหรอกยิงขี้มูกไปโอเค พยายามเล็งให้โดนเพื่อนนะ ให้โดนฮีโร่ก็ได้โดนต้นไม้ก็ได้แต่อย่าโดน creep เลยเพราะว่ามันไม่นับ creep ใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดแล้วเลนกลางก็โดนอีกตัวหนึ่งฮะยังไงดีวะ ผมคิดกันนะว่าจะออกเป็นอะไรดีแต่จริงๆออกเป็น บี เค บี ก็ได้นะแล้วเป็นนูก็ work นะเพราะ skill เยอะเหมือนกันในทีมแต่ว่าอยากได้นูมากกว่าเกมนี้จะได้กันบัตร hunter ได้ในจังหวะแรกนั่นเอง เขาจะได้มาใส่ skill ใส่ผมอะ นี่คือที่ต้องการอ้าวแล้วทำไมไม่ตีป้อมบนจะแหกแล้วไม่ใช่หรือ รอซ้อนไว้ดีกว่าเพราะว่าอีกฝ่ายจะมาบวกนะ อย่าพึ่งดีกว่าดูดูดูก่อน โอ้แล้ว deny ได้อย่างนี้ อดไม่ได้ละ
Legion have destroyed a Hellborn tower.
โยนโดนเพื่อนโยนโดนเพื่อนเราโอ้โหแล้วมาละ ยังไงดีวะ จะทำอะไรได้ไหมอยากแชนตีอยากแชนตีจังเลยอยากแชนตีจังเลยแต่ว่าวินวอล์กมาแล้วโอ้โหน่าจะทันอยู่น่าจะทันอยู่อะ เหลี่ยมดีกว่าเหลี่ยมดีกว่าหันไปสวนได้ไหมได้สิได้สิโอเคหนึ่งตัวตายไปมีอีกตัวไหมมีอีกตัวไหมมีสิมีมีมาเยอะเลยไม่ใช่แค่ตัวเดียวโอ้โหแล้วเป็นหืมหืม โหยังไงดีโอ้โหยังไงดีหยุดมันได้ไหมหยุดมันทีหยุดมันทีได้ไหมขอร้องล่ะช่วยหยุดมันทีโอเคสวยงามไม่โดนนะไม่สวยเลยเกือบสวยแล้ว แต่ก็ถือว่าได้อยู่แต่ไนท์ฮาวน่าจะยังอยู่สิ่งที่อยู่ที่แห่งนี้ก็เป็นได้อะแล้วผมจะถอยแล้วแต่ไนท์ฮาวน่าจะตามผมอยู่ตอนนี้ไม่ไนท์ฮาวตามก็ไอ้บัตรฮันเตอร์แหละตามแล้ว ulti ไปที่แคงแล้วก็ตายไปแล้วแคงไม่รอดแน่นอนไปดูศพดีกว่าอ๋อแล้วบวกต่อแต่ไนท์ฮาวไม่มีเลือดแล้วโดนต่อยไปอย่างนี้แต่เราไม่มี mana เหมือนกันแต่ว่ายังพอทำอะไรได้หรือเปล่าน่าจะได้แหละนะตีสักทีนึง ตีอีกทีนึงตีอีกทีนึงโอเคอะได้ค่ายตัวนึงไปแล้วก็ยังไงต่อไม่มี mana จริงๆอะของนี้ เดี๋ยวออกเป็นนี่ก่อนเลย โอเคผมจะขึ้นเมนูก่อนละกันชิ้นแรกนะ โอ้เหนื่อยพักเหนื่อยมาก เลเวนนอร์หรออิสเลหรอ ก็ไม่เลวร้ายอะไรฮะ ก็ถ้าเรากดลงเท้าพร้อมกับมี skill สองก็วิ่งห้าหนึ่งห้าสองหนึ่งนะ ไม่ใช่ห้าสองสอง <coughs> รู้สึกว่าทีมนี้จะเริ่มพกดันแล้วฮะเพราะว่า เห็นเรา wind walk อะแต่ผมก็จะพกดันเหมือนกันอะมาดิมีไนท์ฮาวใช่ไหมล่ะ โอเค ว่าไปฆ่าข้างล่างได้ไหมเนี่ย เหมือนจะฆ่ายากเพราะว่าเลือดต้องพันหนึ่งไงถ้าฆ่านี่ฆ่าง่ายสุดละ โอเคไปฆ่ามันดีกว่าแต่ไม่รู้ว่าจะโดนซอนหรือเปล่าแต่ว่า ถ้าไม่มีบัตร hunter ก็น่าจะสบายอยู่ละมั้งแต่ว่าเขาไม่แหลมอะทำไงดี รู้งี้ warp ล่างดีกว่านะพลาดแล้วพลาดเลย โอ้ไอ้นี่มันแหลมมาไกลแหละไอ้นี่มันอยู่แค่นี้เดียวมันถอยแล้วอะโอ้โหแล้วล่างเยอะแล้วโดนก่อนแน่นอนนะแคลงไม่น่าจะรอดไปได้ในจังหวะนี้นะทนพิษบาดแผลไม่ไหวตายไปโหแล้วอ้าวเจอเหยื่ออ้าวเป็นรูนเดี๋ยวค่อยเก็บแล้วกันฆ่าก่อน นี่ฮะนี่ฮะตีปุ๊บตีปุ๊บตีปุ๊บอย่างนี้เลยทันที โหต้องตายยังไงก็ต้องตายอะยังไงก็ต้องตายหนีความตายไม่ได้หรอกนะ โหแต่หนีได้ว่ะทำไมมันช้าอย่างนี้เนี่ย โหแล้วโดนไล่รัวๆแต่ว่ายังไงดีอ้าวเอามาตายแทนเพื่อนเหรอโดนไหมหวังว่าจะโดนนะแต่ไม่โดนไม่โดนท็อตทูเลอร์โอ้โหแล้วยิงไปได้สองตัวเลยฮะ จัดว่าเด็ดเลยทีเดียวช็อตนี้ผมพลาดไปนะเป็นการเล็งพลาดคิดว่าเขาจะวิ่งเข้ามาต่อแต่ว่าเขาไม่วิ่งเข้ามาก็เลยโดนไม่โดนนะ ถ้าจะผลักกลับมาที่เดิมมากกว่าไม่งั้นจะเป็นการให้เขาหนีได้แต่ตะกี้รู้สึกว่าจะหนืดเหนียวมากเดินไม่ออกกันเลยทีเดียววะจังหวะตะกี้นี่นะ เกือบไปแล้ว เกือบอดแล้วโชคดีวิสเลมีบิงมาช่วยทันนะ วิสเลก็โหดนะผมว่า เล่นดีแล้วหลายๆจังหวะละ โอเค เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าแหลมมากอย่าแหลมมากเดี๋ยวตายได้ง่ายๆเลย ไอ้นี่ยังมันยิงปล่อยอยู่ด้วยนะยังไม่มีนูนี่นะ พอโดนใบบัตรอันติปุ๊บก็ไปหวั่นแล้วอะ โอเค เราไปดูรูนน่าจะเก็บไปแล้วนะไม่รู้ว่าผมเก็บก่อนนาทีที่สองหรือเปล่านะ มาดูจากทรงน่าจะยังไม่ได้เก็บก่อนนาทีที่สองแล้วโอ้โห ยืนกันเป็นคู่ขู่ละ เราฟาร์มอีกนิดหน่อยดีกว่าจะได้ละอีกนิดเดียว เฮ้ยหรือว่าผมว่าจะไป เลนล่างดีวะ ถ้าได้ไปเลนล่างจะมีประเด็นไหมถ้าเห็นอีกฝ่ายเดินขึ้นมาข้างบนนี้ภาวนาไว้เลยว่าไนท์ฮาวตามมาแน่นอนนะไนท์ฮาวเห็นเราแล้วล่ะ ถ้าเขาโยกมาบนนะแต่ว่าไม่น่าจะโยกมาบนแล้วล่ะ
Destroyed a Hellborn tower.
โอเค ก็น่าจะต้องแลกป้อมไปอะจังหวะนี้นะแต่ว่า มีใคร warp ได้ป่ะต้อง warp ป้อมสองอะ warp ป้อมแรกไม่ได้แล้วล่ะ โหแต่ warp ป้อมแรกเขาจะถอยก่อนไหมเนี่ย กันป้อมไว้กันป้อมไว้เสกเสก ไงดียังไงดียังไงดี ulti ไป ulti ไปจังหวะนี้จะเห็นทุกอย่างเลยโอ้โหแล้วบวกไปอือหือยังไงดียังไงดีโอเคฮะเลงไปติดพอดีตี skill สองไปเพื่อให้ damage มันแรงขึ้นแล้วติดคีแล้วบวกไปเลยมีใครอีกไหม ตามเลยฮะตามเลยเหมือนจะยังเหลืออยู่อีกสองคนตัวเปราะๆทั้งนั้นเลยแล้วก็ออกมาเป็นนี่เลยฮะนูสโตนชิ้นแรกนะ แต่จริงๆอยากได้เป็นนี่เหมือนกันนะ อ้าวแล้วยังไงไม่อยากเข้าเลยฮะเพราะว่ามันไกลเกินไปนะ กลัวตายเหมือนกันนะเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่กลัวนะไม่ใช่ว่าจะเก่งขนาดนั้นนะ ไม่กล้าเข้าเลยในป้อมเขาด้วยตะกี้ ใจไม่ถึงอะ แต่ว่าได้หนูละช่วงนี้น่าจะกันกันเบสได้อะถ้าตะกี้ได้นูมาก่อนผมว่าผมน่าจะบวกได้นะ แต่ไม่เป็นไรอะ ขอให้เป็นรูนล่างเป็น double damage ได้ไหมไม่ได้ชินะ ไป rune บนแทนไปดู rune บนดีฟอ ก็วิ่งเร็วมากนะตัวนี้วิ่งได้ทั่ว map เลยนะ ผมจะออกเป็นอะไรต่อดีวะ item ต่อไป เฮสได้อะ rune จัดว่าเด็ดเลยทีเดียว เอาได้ป่ะได้ป่ะเอาได้ป่ะ กระเลดมี พี เค ยังยังไม่มี พี เค ตับไป hook แล้ว แต่ว่าโอ้โห ulti ไปยังไงก็ไม่รอดอะยังไงดีโอ้โห โดน stun เฉยเลยยังไงโดนไหมไม่โดนนะไม่โดนเฉยเลย แต่โอ้โหแต่โดนเราโดนอยู่โดนอยู่มี haste อยู่ใช่ไหม ออกให้เพื่อนก่อนออกให้เพื่อนก่อนแล้วบวกต่อได้ไหมตับบัตรฮันเตอร์มาวิ่งสวนกันอยู่แล้วโดน ulti ไปแล้วตอนนี้ไม่รอดแน่นอนอย่างนี้ไม่น่ารอดละโดน ulti บัตรฮันเตอร์ไป โอ้โหมากันเยอะมากแล้วเพื่อนเรามากันไม่ทันนะ โหจะจะบวกได้หรือเปล่าเนี่ยไม่น่ารอดแล้วฮะกันเลดเป็นจังหวะพลาดจริงๆนะเพราะว่าอีกฝ่ายมาห้าตัวแล้วผมโดนอะไรไม่รู้แล้วแข่งจะตายตามแน่นอนแล้วโดนใบไปแล้วขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้อย่างนี้เฮ้ยต้องเข้าดิเข้าดิเอา ไม่น่าคณะเข้าได้หมดเลยนะนาตะเกียน่าเสียดายอะ อือหือ
One of your structures is under attack.
รู้สึกว่าต้อง ไป บี เค บีหรือว่าชูงินเฮดแล้วล่ะไม่งั้นอยู่ไม่ได้อะต้องเป็นของกันแล้วล่ะ จะเป็นของพวกนี้มันไม่ได้เพราะ skill เขาหนักจริงๆอะ เราเข้าปะทะไม่ได้เราสู้ไม่ได้จริงๆอะตรงๆเลยนะ แรงมากอะ skill อีกฝ่ายเนี่ย ถึงแม้ carry จะเป็น carry ที่แบบมี skill ทำลายร่างกายทั้งนั้นเลยอะ ผมก็เป็น บี เค บี แล้วกันไม่ต้องคิดมากออกไปเลย ก็พกดาบไว้ตลอดนะ
One of your structures is under attack.
ป้อมมันตีตัวไหนกันเนี่ย โอ้โหไม่ทันป้อมแล้วแหลกด้วยอะตอนนี้ โอ้โห damage ไม่มีอะไม่มีขวาเลย เน้นเป็นของป้องกันตัวจะ work กว่านะ damage ไว้ที่หลังดีกว่า ว่าแค่เรายืนได้ก็พอแล้วอะประเด็นคือถ้าเราไม่ได้ยืนตีก็จบ damage เป็นล้านแต่ไม่ได้ตีก็คือจบอะแบบตะเกียแหละ ทำอะไรไม่ได้เลยในวงหมอกไนท์ฮาว ต้องใจเย็นกว่านี้นะ ตะกี้ต้องมีคนดิสนูผมไปคนหนึ่งอะผมโดนทั้งใบโดนทั้ง ulti เลยทำอะไรไม่ได้เลยอะ หนูไม่เพียงพอต่อการอยู่รอดในสนามรบได้อะ เพราะเราต้องเป็นตัวเข้าไปเปิดเข้าไปป่วนจังหวะเกมอีกฝ่ายไง ถ้ากด ดีไหมเนี่ยไนฮาวไม่เห็นตัวถ้ากดเจอไนฮาวตายแน่นอน ถ้ากดไม่เจอก็เสียดายหนูไอ้เสียดายดัด ดักกดอะไม่เจอหรอก <laughs> วันนี้วิ่งคนเดียวจะ work ไหมไม่ work ก็บอกเลยเพราะว่าอีกฝ่ายยืนอยู่เป็นหมู่คณะ เขายืนติดกันตลอดอะเราจะสู้เขายังไงอะ เขาออตลอดแล้วตอนนี้แต่มีคนแหลมมาอะไรยังไง เอาเอาต้องไปแล้วต้องไปแล้วบวกแล้ว เปิดเลยได้ไหมเนี่ยไอ้นี่อยู่คนเดียว น่าจะตายนะเฮกมันได้อยู่โอเคเราวิ่งไปเลยให้ไวเลยโอ้โหไม่ต้องไปก็ตายแล้วแล้วเป็นข้างล่างข้างหลังข้างหลังบวกกันฆ่าได้ไปสองแล้วชนะแน่นอนวันนี้เรายังอยู่เรายังอยู่รอดเลยฮะเราไม่โดนใครฆ่า skill หรืออะไรเลยนะเนี่ยโดนไนท์ฮาวด้วยสองตัวแน่นอนชัดเจนสวยงามแต่ ulti ไม่ได้นะ ulti ไปแล้วแต่ไนท์ฮาวหาไม่เจอ ulti ฟรีเหรอเอ้ยแต่มาแล้วเลเวนนอเลเวนแนนเลเวนนอเลเวนแนนนั่นแหละเลเวนนอเลเวนนอดิโอเค ก็คาดิก หนึ่งพันบาทแล้วจะได้เป็นชูเอนเฮด ทำให้เราเล่นได้สบายขึ้นอ่ะ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะสบายแล้วก็เถอะแต่ว่ามันยังสบายไม่สุดอะ ต้องการของป้องกันมากกว่านี้นะ หลายๆคนจะเป็นเอลเดอร์อยากเลิกคิดไปแล้วเอลเดอร์พาราไซเนี่ย ไอตัวนี้ยิ่งตายง่ายๆอยู่เอลเดอร์ทำให้ตายเร็วขึ้นไปอีกอะยิ่ง skill เยอะยิ่งหนักเลย หนักเลยแล้วมาแล้วไง มาแล้วไงให้ไวเลย ถอยออกให้ไวเลยถอยห่างเลย เป็น rune ปลอบใจ rune จริง rune ล่างใช่ไหมไม่ใช่ว่าเกิดทับ rune บนนะนั่นเนี่ย อ้าวเก็บเฉยเลย แต่ไม่เป็นไรหรอกมั้งเรามี wind walk อยู่แล้วแต่ว่าอยากได้ขวดไปใช้สิ ฆ่าได้เนี่ยถ้าเขาอยู่คนเดียวนะ ต้องถ้าเขาอยู่คนเดียวด้วยนะ แล้วเราไม่มี บี เค บี นะเราจะตายได้ถ้าเราแบบ ชิบหายละ ไม่ฟาร์มไปฟาร์มเลนบนซะงั้น โอ้โหฆ่าได้ไหมเนี่ยเฮ้ยแต่ข้างล่างเยอะฆ่าได้สิโอ้แต่รู้รู้เห็นแล้ว โอ้โหพลาดไปละข้างล่างเหมือนจะบวกกันอยู่แล้วก็ไม่น่ารอดอะสำหรับฟาโลเพราะว่าโดนใบ อ่ะแล้วเพิ่งกด Blade Mail แต่ว่าไนท์ฮาวมาเรียบร้อยแล้ว ไม่ทันซะแล้ว
ระวัง
เข้าฟาร์มไปก่อนแล้วกันนะตอนนี้ ขาดอีกแปดร้อยบาท มันอยู่ไม่ครบอะไอ้นั่นอยู่ข้างล่างอยู่แล้วได้ป่ะ หายให้โดนเพื่อนเราอะหายให้โดนเพื่อนเราแล้ว ulti ไปเลยนะจังหวะนี้เผื่อไม่ตายเราตายไปเรียบร้อยแล้ว
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ulti กันไว้เผื่อไม่ตายอะกลัวไม่ตาย เดี๋ยวตรงนี้มีหวาดใช่ไหมไม่เดินเข้าวะหรือเป็นหวาดส้มวะ โหจะแข็งเรื่องนี้เขาเห็นแน่นอนนะ มีใครฟาร์มไหมบัตรฮันเตอร์ไม่มีนะโอ้โหแล้วมานาไม่มีเหลือเลย ปุ๊บนี่กระแทกหน่อย ก็ ห้าสิบบาท บี เค บี ใกล้ความจริงแล้วฟาร์มนี่ดีกว่า ไม่อยากแย่งกับใครแล้วก็น่าจะออได้แล้วนะ
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้ บี เค บี มาเรียบร้อยแล้ว โอเคแล้วก็ได้ rune นะฮะรอบนี้น่าจะได้ rune แหละ แต่จะไป rune อะไรอีกเรื่องนึงอยากได้ double มากไม่ออกเลย double damage มีเรเวนอร์ได้ตอนต้นเกมอันเดียวอ่ะ rune มีแค่นี้จริงๆแล้วเป็น refreshment อีกแล้ว เอาเพราะผมสู้ได้นะ ก็มี บี เค บี แล้วอ่ะใครจะเอาเราลงล่ะ เอา rune ป้อมกลางก็ได้จริงๆ
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
มาไหนๆก็มากันเยอะขนาดนี้ละ มืออยู่ที่ บี เค บี ให้ไวอะอย่าอย่าปล่อยเด็ด
One of your structures is under attack.
ขาด ถ้าตรงนี้มีหวานนี่โดนก่อนอ้าวแล้วเจอก่อนหืมแล้วกดดัดมาแล้วยังไงกด บี เค บี สวนได้ไหมได้สิได้สิได้สิทำไมจะไม่ได้ล่ะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ได้สิยังไงจะไม่ได้ล่ะทำไมจะไม่ได้ล่ะแต่ว่าอ้าวฟาโรวันตีพลาดแต่สู้ได้อยู่อะทำไมจะสู้ไม่ได้ล่ะ แต่มี พี เค ใช่ไหมไม่มี พี เค ด้วยโอ้โหแต่โอ้โหโดนบัตรฮันเตอร์แล้วเราไม่มีตายอะอย่างนี้ตายแน่นอนผมตายแล้วล่ะตัวหนึ่งแต่ยิงฟรีเพื่อนเรายิงฟรีสบายแฮอะมารวมกันหมดนะก็จัดไปสี่ตัวถึงแม้ว่าตายก็ไม่เป็นไรช็อตนี้ คุ้มอยู่อะ เนี่ยผมโดนอะไรสักอย่างโดนใบใช่ไหมโดนใบก่อนเพื่อดิสนูหรือว่าโดนดิสนูตั้งแต่ตรงนี้แล้ววะ แล้วก็โดน ulti อีกแล้วกากอยซึ่งรีบอันรีบใช้ บี เค บี เกินไปแล้วประเด็นอีกประเด็นคือฟาโล ulti จังหวะแรกไม่โดนนะทำให้เกมเราเล่นยากขึ้นเพราะว่าผมคิดว่ามีคนซ้อนตลอดเวลาไงแต่ว่า
One of your structures is under attack.
มันเข้าไม่ทันก็เลยโดน damage ไปนะ นั่นแหละ จุดบกพร่องของเราใน war นี้แต่ก็ได้แหละชนะ war ตายคนเดียวได้มาสี่ตัว item ต่อไปน่าจะไปขึ้นเป็น damage แล้วล่ะผม แต่ถ้าอยากทำจริงๆอยากทำเป็นคอนสตาร์ทนะจะได้แบบหยุดอีกฝ่ายได้ด้วยแบบตีอะไรอย่างนี้นะ น่าจะ work กว่า โอเค อารีบ warp เลย
One of your structures is under attack.
ก็มีคนบอกให้ถืออายอะ ใส่นกมาเลยใส่นกมาเลย
ไปช่วยแล้ว
เอาไอใส่นกไปดิ เอ้า เฮ้ยชิบหายละ แต่ว่ารอดอยู่มั้งเพราะว่าผมมีนี่อยู่มีแบบมี พี เค ไม่ใช่มี บี เค บี อ๋อตัวนี้ตัวจริงใช่ไหม ulti ไปเลยแล้วบวกได้มี พี เค บี อะยังไงก็ได้ยังจังหวะเนี้ยเรา wind walk ได้ไงเนี่ย เจ้า wind walk ได้ไง
Massacre!
wind walk ไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย อ๋อมีไออยู่เอ้าเฮ้ยมันอยู่นี่มันเก็บ rune นี่ไงนี่ไงออก wind walk เหรอเจ้าน่ะแต่ว่าพลาดอะโลกไปหน่อยนึงแต่ว่าได้อยู่มั้งได้อยู่แหละเขามานาเขาหมดอะ อะไรไปรอดเหรอนี่ฮะไล่ตี ไล่ฟาดโอ้แล้ว wind walk ได้อีกทีนึงเฉยมี พี เค ไหมมีอยู่เบรกได้ไหม โอ้แล้วโอ้โห โอ้โหเฮโอ้โหเฮ ค่ายนี้ก่อนโอเค โอเคสู้ได้สู้ได้อย่างนี้สู้ได้ฮะอย่างนี้สู้ได้แน่นอนอย่างนี้สู้ได้แต่วิ่งไม่ทันมันติด slow อะไรวะ โอ้โห ฆ่าไม่ทันนะจังหวะแรกนะไป skill พลาดตรงนี้แหละตรงที่โลนไปหน่อยนึงนะ เราไม่ยอมตีมัวแต่วิ่งไล่ตามไปทางนั้นที่เขากดขวดอยู่ damage เราไม่มีแล้วตอนนี้เรามีแต่ของเอาตัวรอดนะตีเบามาก damage ต้องมีเยอะกว่านี้นะ เฮ้ยชิบหาย ต้องรออีกสิบวิอะ บี เค บี เรามาได้อีกรอบหนึ่ง แต่ว่าน่าจะบวกได้แล้วล่ะ ยังไงก็ต้องบวกได้สิ แล้วเราโดนก่อนแล้วอย่างนี้แต่ บี เค บี จะมาแล้ว แล้ว บี เค บี ก็มาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ฆ่าเลยฆ่าใครก่อนดีฆ่าไนท์ฮาวดีไหมแต่ว่ามันมั่วแล้วเหลือเกินจังหวะนี้ยิงมั่วเหลือเกินเอาตะกันเบสก่อนก็ได้กันเบสก่อนก็ได้แล้วออกไปดิออกไปสิตีออกไปอือหือ ที่นี่ที่ไหนแล้วใครเป็นอะไรกันหมดไปเนี่ยโอ้โหแล้วฮอทูเลอร์ยังไงมี wind walk เหรอเออแล้วยิงป้อมดีกว่า ก็ได้ไปสามตัวจังหวะนี้ถือว่าคุ้มนะ รู้สึกว่าเราจะไม่ค่อยได้ kill เท่าไหร่แล้วเกมนี้
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
assist จะไปเยอะนะ เยอะมากด้วยก็มีสามพันหนึ่งออกอะไรดีแน่นอนคอนสแตนจะได้แบบหยุดชาวบ้านเขาได้บ้างนะ อันนี้เราก็ยืนตีสบายเลยเพราะว่าเรามี บี เค บี แล้วว่าทำไมเราจะสู้ไม่ได้อะจังหวะที่สำคัญที่สุดคือการเลือกใช้ skill หนึ่งให้ถูกจังหวะซึ่งมันยากนะ มันต้องใช้แบบ sense อะหรือว่าใช้แบบจิตสัมผัสใช้ความสามารถนั่นแหละใช้ประสบการณ์ใช้ทักษะใช้ทุกอย่างแหละ แล้วเป็น rune invis ขอขอได้เปล่าขอได้เปล่า โอเค ตะกี้ผมไม่ได้เก็บไอเพื่อนมาด้วยอะ ได้เป็นคอนสแตนแล้ว นะช่วยได้เยอะแหละเยอะมากๆเลยด้วยนะคอนสแตนอันเนี้ย มี damage สองร้อยสิบแล้วก็ ทำให้เรา ตีติดมึนอะคือหยุดอีกฝ่ายได้นั่นแหละ โอเคอ่า เหมือนจะมีไอหรือเปล่านี่ไม่รู้อะแต่ไม่น่ามี เอาก่อนได้ป่ะเอาก่อนได้ไหมอ้าวชิบหายละกด บี เค บี ไม่ทันนะ กดทันแล้วล่ะกดทันแล้วล่ะตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้สู้ได้ไหมเนี่ยเอาเอาต่อ skill ไปก่อนแล้วกันแล้วตอนนี้เราอยู่ไหนอะหาตัวไม่เจอติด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 โอ้โหแล้วเป็นห้าตัวแบบง่ายๆเลย
Massacre!
ยืนติดตั้งนานโอ้โหแล้วอีกฝ่ายก็ประกาศ concede แล้วก็กด concede ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็
Destroyed.
ประมาณนี้นะสำหรับการเล่นจีเน็กครับคือถ้าอีกฝ่าย skill มันไม่โหดร้ายขนาดนี้ไม่มีบ้าเยอะขนาดนี้หรือไม่มี skill ค่าเยอะขนาดนี้ก็เน้นเป็น damage ก่อนก็ได้เป็นพวกดาบสามสี่แล้วเป็นแยกล่างเป็น Nullstone ไม่ต้องขึ้นชุงเงินเฮดก็ได้อะเป็นพวกเนี้ย เป็นพวกเฮลพาวเวอร์ก็ work นะนูไฟเบสสเวตเมดหรือใช้ไทเมอร์วิงโบก็ได้อะเน้นตีไปก่อนก็ลองไปหัดเล่นกันดูได้อะสำหรับฮีโร่กรีเน็กตัวนี้ฮะก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงนี้ครับก็ขอบคุณมากครับที่มารับชมมันตั้งแต่ต้นจนถึงตรงนี้แหละก็ขอบคุณมากจริงๆครับก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยแล้วมีอะไรก็สามารถ comment กันมาได้แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงนี้ครับบ๊ายบายครับบายจ้าบายจ้าบ๊ายบายเนี่ย ulti โชว์อะไรเป็นยังไงวะปุ๊บเนี่ยเหมือนปลดปล่อยสวัสดิการนะปลดปล่อยร่างเงาแต่ไม่มีฮีโร่อีกฝ่ายอยู่ก็ไม่มีปัญหาอะไรอ่ะ โอเคครับบ๊ายบายครับไปจ้าไปจ้าบ๊ายบาย